ยังไม่ได้เอาจริงเลย คิดว่าพวกเจ้าจะสามารถเล่นกับเราได้นานกว่านี้เสียอีก แม้ว่าท่านี้จะไกลห่างจากระดับคัมภีร์จักรพรรดิแต่ใช้เก็บกวาดฝูงแมลงวันอย่างพวกเจ้าเหมาะกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ข่ายปานพันมายาพุ่งสังหารเป็นวิชาข่ายปานของพวกเราสำนักสลานลมที่สูญหายไปหลายปี ตำนานเล่าว่าข่ายปานนี้ตราบใดที่อยู่ในรัศมี10 ลี้จะรับรู้ถึงพลังวิญญาณบนร่างจอมยุทธที่ไม่ได้มาจากสำนักสลานลมสังหารมันให้ม้วยมรณา จนสิ้นชีพชีวา และรีบหนีเร็ว เสี่ยวสือเนาะเสี่ยวสือดูเหมือนลูกหลานของเจ้าต้องเห็นโลกให้มากกว่านี้10 ลี้อย่างนั้นเหรอสร้างเป็นเรื่องตลก และรีบหนี ห่างไป100 ลี้ หูไฮสวนพวกเราสามสำนักมาเยือนด้วยเจตนาดีแต่เจ้ากลับสังหารผู้อาวุโสทั้งสามของพวกเราวันนี้สำนักสลานลมเจ้าต้องล้างโลหิตด้วยโลหิต อยากเล่นงานใครย่อมหาเหตุเสมอช่วงนี้คนสำนักข้าไม่เคยพ้นจากประตูภูเขาใหญ่จะสังหารผู้อาวุโสอย่างที่พวกเจ้ากล่าว แต่เป็นพวกเจ้าปิดล้อมพวกเราระหว่างกลับสำนักอยากจะทำอะไรกันแน่ ไม่มีอะไรจะต้องอธิบายล้างแค้นแทนอาจารย์ ศิษย์น้องระวัง เจ้าไม่เป็นไรนะขอบคุณศิษย์พี่ผู้อาวุโสเถาเซียน เกิดอะไรขึ้นเห็นชัดว่าลั่วเซิงเสียครอบครองตำแหน่งการฝึกฝนที่ดีที่สุดในแดนสุขาวเดินทางการแต่ความเร็วการฝึกฝนยังด้อยกว่าศิษย์ในสำนักบางคนที่มีคุณสมบัติธรรมดาเสียอีก เพื่อที่จะช่วยนางฝ่าด่านเคราะห์สำนักได้เปิดไซศิลาวิญญาณ8ส่วนที่สำนักสลาลมทำงานหนักสะสมมาตลอด10 ปีศิษย์9คนถึงกับทนเคราะห์อัศนีที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของนางไม่ไหวและเสียชีวิตอย่างน่าอนาถ ผู้อาวุโสลั่วเจ้าสามารถเรียกบรรพชนเพื่อให้เขาช่วยเหลือเราได้หรือไม่ข้าจะลองดูตอนนี้ข้าศึกอยู่ตรงหน้าฝืนสู้ต่อไปเกรงว่าจะทนไม่ไหว บรรพชนผายลมของสำนักสลาลมหากเจ้าเป็นดั่งเทพเทวดาจริงยังไม่รีบมาช่วยลูกหลานโง่ๆของเจ้าอีกเรายังไม่อยากตายอยู่ที่นี่ เจ้าสำนักพวกมันระดมพลจู่โจมไม่ตายไม่เลิกละทำไมต้องเสวนาพาทีกับพวกมันอีก กล่าวได้ดีไม่ตายไม่เลิกละล้างแค้นแก่สหายร่วมสำนักที่ตายไป เกิดอะไรขึ้น นี่คือข่ายปานพันมายาพุ่งสังหาร เป็นบรรพชนที่ลงมือ เขาช่วยพวกเรากำจัดศัตรูทั้งหมด ในที่สุดก็จับเจ้าได้แล้ว ลั่วเซิงเสีย อาวุโสท่านกำลังจะไปไหน ขณะเดียวกัน ผู้อาวุโสลั่วเจ้ารีบสื่อสารกับบรรพชนอีกครั้ง ขอให้เขาชี้แนะย่างก้าวต่อไปแก่พวกเรา เกิดอะไรขึ้นเห็นชัดว่าเมื่อกี้ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย ได้ ศิษย์น้องระวัง ลั่วเซิงเสียไม่ได้เจอกันนานจริงๆ เจ้าเป็นใคร กะกู่เสวียนเสินเหตุใดเจ้าถึงอยู่ที่นี่ข้าไม่ได้ทำลายตันเถียนเจ้าไปแล้วหรอกหรือ เจ้าไม่ลืมก็ดี ผู้อาวุโสลั่วเจ้ารู้จักเขาหรือ เขาก็คือสามีไร้ค่าที่ตระกูลจัดให้ข้าเพียงแต่ข้าหย่านานแล้ว เจ้าสำนักคนผู้นี้มาอย่างแปลกประหลาดข้าว่าเขาต้องมีความอาฆาตมาตร้ายร่วมมือกับสามสำนักใหญ่มาแก้แค้นสำนักสลานลม ที่นางกล่าวเป็นความจริงหรือไม่ เจ้าก็คือเจ้าสำนักคนปัจจุบัน ตอนนี้เป็นข้าถามเจ้าอยู่ ตาบอดจริงๆ เจ้าหนูกล้าดียังไงทำลายเจ้าสำนักพวกเรา เราทุบตีเขาแล้วมันยังไง เราได้ยินว่าบรรพชนพวกเจ้าชี้แนะให้ไปเมืองอันหยาง หาตัวอัจฉริยะผู้หนึ่งกลับมา พวกเจ้าก็หยิบเอาปลาเน่าอย่างลั่วเซิงเสียผู้นี้เนี่ยนะ เข้าสู่แดนสุขาวดืนทการตั้งนานพึ่งระดับถ้ำเทวาช่วงต้นแบบนี้เรียกว่าอัจฉริยะงั้นหรือ เจ้าว่าอะไรนะ คนมีพรสวรรค์สูงมากมายในสำนักสลานลมเจ้ามองไม่เห็น ยังให้พวกเขาเป็นผู้อารักษ์ภูผาอย่างเจ้าควรค่าเป็นเจ้าสำนักหรือ หุบปาก เจ้าสำนักอย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของเจ้าเด็กนี่เลย กู่เสวียนเสินเจ้ากล้าด่าว่าเจ้าสำนักวันนี้ข้าจะไม่ไว้ชีวิตเจ้า รับกระบวนท่า ม่านพิทักษ์ทำงาน สีสีนี่ก็คืออัจฉริยะในขั้นรองจากสู่พวกเจ้า กู่เสวียนเสินเจ้า เป็นไปได้อย่างไร ทักษะยุทธของเขากลายเป็นลึกล้ำมหัศจรรย์ขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เขาลงมือยังไงข้าเห็นไม่ชัดด้วยซ้ำ ผู้อาวุโสลัวไม่เป็นไรนะศิษย์น้อง กล้าทำร้ายศิษย์สำนักสลานลมตัวข้าในฐานะเจ้าสำนักจะไม่โอนอ่อนต่อเจ้าวันนี้ข้าจักสอนบทเรียนอย่างหนักแก่เจ้า เจ้าสำนักแย่แล้วมีผู้แข็งแกร่งระดับถ้ำเทวาหลายสิบคนกำลังมุ่งหน้ามาทางพวกเรา จะต้องเป็นความช่วยเหลือที่สามสำนักส่งมาแน่ เตรียมตัวเผชิญหน้าศัตรู